อ่า Slow Bar ได้ที่มาจากอะไรนะครับ Slow Bar
เป็นคอนเซปต์กาแฟเจ้า
ครับ
ช้าๆ เนิบๆ ค่อยๆ ปั่นนะเจ้า
อ๋อค่อยๆช้านะครับ
ค่ะโลโก้เป็นหอยทากอะเจ้า
อ๋อหอยทากค่อยๆปั่นค่อยๆทำพิถีพิถันใช่ไหมครับ
ค่อยๆคืบคลานเจ้า
เจ้าจะไปไหนคะ เจ้าจะไปเที่ยวกับเราเหรอ เมารถหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่เมาไม่เมาต่อกัน สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็มาอยู่กันข้างหลังนะครับ แบบ พาโนรามานะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหลังนี้ สวยงามจริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าน่านนะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าอำเภอบ่อเกลือนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวระหว่างที่ จะเดินทางไปสู่อ่าอำเภอบ่อเกลือนะครับ ข้างหลังนี้จะเห็นตอนนี้เป็นขาวๆนี่จะเป็นหมอกนะครับ แล้วก็มี เทือกเขานะครับ สวยงามนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ณจุดชมวิวนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับข้างหลังนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่กันที่นะครับ เมืองเมืองหนึ่งนะครับที่บอกได้เลยว่าสำหรับชีวิต slow life ต้องชอบแน่นอนนะครับ อย่างเช่นคอนเซปต์ของเขาคือ slow bar ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า slow bar นี่ได้ที่มามาจากอะไรครับ
เป็นคอนเซปต์กาแฟเจ้า
ครับ
ช้าๆ เนิบๆ ค่อยๆ ปั่นนะเจ้า
อ๋อค่อยๆช้านะครับ
ค่ะโลโก้เป็นหอยทากอะเจ้า
อ๋อหอยทากค่อยๆปั่นค่อยๆทำพิถีพิถันใช่ไหมครับ
ค่อยๆคืบคลานเจ้า
โอ้ขอบคุณมากเลยครับสำหรับเมนูวันนี้นะครับก็มีหลากหลายนะครับที่ ทำกันนะครับทางเข้าก็จะเป็นทางเข้าเล็กๆนะครับในหมู่บ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ สำหรับบาร์ที่เห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นบาร์เล็กๆนะครับที่ ทำแบบวิสาหกิจครัวเรือนนะครับผม ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับใน นี้นะครับ
วันนี้หนูมีที่นอนหรือยัง
บาริสต้าของเราก็
อ๋อ ถ้าจองไว้ลานกางเต็นท์อยู่ข้างบน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มีเมนูอะไรที่แนะนำบ้างครับใน Slow Bar ครับ
โอ้มีสี่สิบกว่าเมนูเลยครับ
สี่สิบกว่าเมนูนะครับผม
ไม่มีแล้วหนูแต่ลานจอดรถเขาจะเหยียบเธอเอาน่ะล่ะ
อ๋อโอเคครับอันนี้เมนูอะไรครับที่สั่งครับ
แล้วลานลานจอดนี่รถจอดได้
เอสเปรสโซ่ร้อนครับ
เอสเปรสโซ่ร้อนดูนะครับเอสเปรสโซ่ร้อนที่
ถ้าหนูจอดรถอ่ะ ที่น้องเขา
เป็นแบบ
Slow Bar นะครับ
บริเวณบ้านนั่นแหละไปจอดได้
อันนี้เคี้ยวได้เลยนะครับอันนี้
แต่ตรงนี้มันเต็มละ
อันนี้เป็นเม็ดกาแฟเคี้ยวได้นะครับ
น่าจะเคี้ยว ได้นะครับ
รู้กันหมดเลย
เป็นกับแก้มครับ
ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวพี่บอก
ทีเด็ดมากเลย อ๋อเรามีกาแฟเยอะแยะมากมายนะครับหลายแบรนด์นะครับตรงนี้นะครับ อ่าอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับต้องดูกันนะครับ
แม่แจ่ม
อ่า
แม่แจ่มใต้
อ้าวนี่กาแฟน้ำส้มนะเจ้า
อันนี้เป็นกาแฟน้ำส้มครับของใครครับ
กาแฟน้ำส้มของใครคะรับด้านหน้านะเจ้า เลือกเพื่อนมานะครับพี่ไม่รู้ใครเหมือนกัน
อันนี้คือที่
เอาตัวนี้เลย
ที่ กาแฟส้มอันนี้นะครับอ้าวนักกาแฟส้มครับ
กาแฟส้มของใครครับ
ครับ
น้องเขาถ่ายรูป
อันนี้เป็นเมนูกาแฟส้มนะครับโอ้โหดู
น้ำแข็งเย็นเลย
สุดยอดครับนี่น่ากินไหมครับทุกท่านครับ
อะไรครับ ต้องเสิร์ฟกับอบเชยนะครับ
ดู
เพราะว่ากลิ่นมันจะล้อกันด้วย ตัวนี้ครับ
ล้อแสดงว่าเขาก็เป็นคนตลกใช่ไหมครับ
เขาจะเขินนิดนึงกันโดนล้อ
โอเคครับผม อย่างที่เห็นเมนูข้างหน้านะครับก็มีหลากหลายเมนูนะครับสี่สิบกว่าเมนูนะครับสำหรับที่นี่ก็จะมีบาริสต้าที่สุดหล่อนะครับ กำลัง รังสรรค์เมนูให้กับพวกเรานะครับ นี่ครับผม signature ของที่นี่นะครับก็เป็น
อ๋อสมาเตอร์ไอ้สปันมินิมันต้องใช้น้ำผึ้งน้ำผึ้งหมด
กาแฟดอกไม้
ต้องเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นครับ
แต่ที่เกี่ยวดอกไม้
รอนะครับสามสิบนาทีครับ
โอ้ย